สวัสดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ JK มาแนะนำให้ชมกับรถยนต์ราคาตัดนะคะ คันนี้เป็นเชฟ อาวีโอ ค่ะ รถยนต์ปี 07 นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ปี 07 เลขไมล์ 150,000 กิโลเมตรนะคะ เครื่องดีวิทยุ2ดิน กระจกไฟฟ้าค่ะ ใช้งานได้ครบ สีสันรอบคันนะคะ โดยรวมก็ยังดูดีอยู่นะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานค่ะ แต่โดยรวมแล้วยังสวยไม่น่าเกลียด สามารถขับขี่กันได้สบายนะคะ มาในราคา 69,000 บาท ราคานี้นะคะแบบสวยใสพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนด้วยนะคะ ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยค่ะ คุ้มๆนะคะ เชื้อเพลิง 2 ระบบได้ทั้งน้ำมันและแก๊สหัวฉีดค่ะ ซึ่งเป็นถังโดนัทนะคะ มีความปลอดภัยนะคะ ทุกท่านได้มาตรฐานด้วยนะคะ ภายในสวยสะอาดกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าพวงมาลัยเป็น power นะคะ เพลงมีฟังค่ะ กล้องหน้ากล้องหลังมีให้ครบ แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ช่วงล่างดีภาษีปี 65 69,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของอยากได้รถคันนี้ไปใช้กันนะคะ ท่านสามารถติดต่อโทรคุยกับผู้ขายได้โดยตรงค่ะ นัดดูรถก่อนได้เลยนะคะ ที่จังหวัดปทุมธานีอยู่แถวสะพานนวลฉวีนะคะ 69,000 บาท แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้นะคะ เข้าไปรับชมรายละเอียดและเบอร์ติดต่อได้เลย ถ้าถูกใจยังไงนัดหมายไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกับ JK ได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ